สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเจาะลึกกรณีศึกษาทางการแพทย์ที่น่าสนใจมากๆเคสหนึ่งกันนะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับภาวะที่หลายคนกลัว นั่นก็คือภาวะหัวใจวายเฉียบพลัน มาดูกันครับว่าเรื่องราวเป็นยังไง เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันเริ่มต้นขึ้นในกลางดึกที่เงียบสงัดเลยครับ เมื่อชายคนนึงต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมา ไม่ใช่เพราะฝันร้ายนะครับ แต่เพราะสัญญาณเตือนที่น่ากลัวสุดๆ จากร่างกายของเขาเอง เอาล่ะครับ ภาพตัดมาที่ห้องฉุกเฉินเลยนะครับ ที่นี่เองคือจุดเริ่มต้นของเรื่องราวทั้งหมด เมื่อผู้ป่วยมาถึงด้วยอาการที่ดูแล้วน่าเป็นห่วงอย่างมาก ผู้ป่วยของเราในเคสนี้คือชายวัย 56 ปีครับ ซึ่งถ้าดูประวัติย้อนหลังเนี่ยก็คือเป็นคนแข็งแรงดีมาตลอดเลยนะครับ แต่คืนนี้เขากำลังเจอกับวิกฤตสุขภาพครั้งใหญ่แบบไม่ทันได้ตั้งตัว พอทีมแพทย์ซักประวัติปุ๊บ ก็เจอเบาะแสชิ้นสำคัญชิ้นแรกเลยครับ นั่นก็คือประวัติการสูบบุหรี่มาอย่างโชกโชนครับ ซึ่งเราก็รู้กันดีอยู่แล้วนะครับว่า การสูบบุหรี่เนี่ยเป็นปัจจัยเสี่ยงโดยตรงเลย ต่อสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ผู้ป่วยเล่าว่าเขามีอาการแน่นหน้าอกแบบรุนแรงมากๆ มันไม่ใช่แค่เจ็บธรรมดานะครับ แต่เป็นความรู้สึกเหมือนมีอะไรหนักๆ มาบีบ มาทับอยู่กลางอก แล้วอาการนี้มันรุนแรงมากพอที่จะปลุกเขาให้ตื่นขึ้นมากลางดึกได้เลย เอาละครับ ทีนี้พอผู้ป่วยมาถึงมือหมอแล้วเนี่ย ก็เหมือนเริ่มกระบวนการสืบสวนเลยครับ ทีมแพทย์ต้องเริ่มรวบรวมเบาะแสต่างๆ จากการตรวจร่างกาย เพื่อปะติดปะต่อเรื่องราวทั้งหมดว่ามันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ แค่เห็นจากภายนอกแวบแรก ก็พอจะบอกได้เลยครับว่ามีอะไรผิดปกติแน่ๆ ผู้ป่วยดูทรมานมาก เหงื่อแตกพลั่กไปทั้งตัวเลย และที่สำคัญคือเขามีความรู้สึกที่น่ากลัวมากๆครับ คือความรู้สึกที่ว่า ฉันกำลังจะตาย ร่วมกับมีอาการคลื่นไส้อาเจียนด้วย ทีนี้พอมาดูที่ตัวเลข หรือสัญญาณชีพ โอ้โห มันฟ้องทุกอย่างเลยครับ หัวใจเต้นเร็วมาก ความดันโลหิตก็พุ่งสูง อัตราการหายใจก็เร็ว ทั้งหมดนี้มันคือภาพสะท้อนของร่างกายที่กำลังตกอยู่ในภาวะเครียดสุดขีด และกำลังต่อสู้เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างหนักเลยครับ จุดที่สำคัญมาก ๆ ที่ทำให้ทีมแพทย์เริ่มเอะใจนะครับ ก็คือลักษณะของอาการเจ็บหน้าอกครั้งนี้ มันแตกต่างจากโรคหลอดเลือดหัวใจตีบทั่วไป หรือที่เรียกว่า stable angina เพราะโดยปกติแล้วเนี่ย angina มักจะดีขึ้นเมื่อได้พัก แต่อาการของผู้ป่วยคนนี้เป็นต่อเนื่องยาวนานไม่ดีขึ้นเลย นี่แหละครับ คือสัญญาณเตือนภัยสีแดง ที่บอกว่านี่ไม่ใช่เรื่องธรรมดาแล้ว จากเบาะแสทั้งหมดที่เรามีตอนนี้ ทีมแพทย์ก็เริ่มจะเข้าใกล้คำตอบแล้วล่ะครับคำถามสำคัญก็คือ ตกลงแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับหัวใจของเขากันแน่ และแล้วคำตอบของปริศนาทั้งหมดก็กำลังจะถูกเปิดเผยแล้วครับ และผลการวินิจฉัยก็คือ ภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลันครับ หรือถ้าเป็นชื่อที่คนทั่วไปรู้จักกันดีก็คือ ภาวะหัวใจวาย หรือ heart attack นั่นเอง พูดง่ายๆก็คือ มันเกิดภาวะที่เลือดไม่สามารถไหลไปเลี้ยงกล้ามเนื้อหัวใจได้ ซึ่งก็ทำให้เซลล์หัวใจเริ่มตายลงเรื่อยๆครับ แล้วในเคสนี้เนี่ยยังเป็นชนิดที่ค่อนข้างรุนแรงด้วยนะครับ เราเรียกว่าภาวะกล้ามเนื้อหัวใจตายเฉียบพลัน ชนิด ST segment ยกสูง ซึ่งภาวะนี้เราจะตรวจพบได้จากเครื่องตรวจคลื่นไฟฟ้าหัวใจหรือ EKG คือกราฟการทำงานของหัวใจมันจะแสดงลักษณะที่ผิดปกติออกมาอย่างชัดเจนเลยครับ ซึ่งมันเป็นสัญญาณที่บอกว่า ตอนนี้หลอดเลือดหัวใจเส้นหลักมีการอุดตันแบบสมบูรณ์แล้ว พอได้คำวินิจฉัยที่ชัดเจนปุ๊บ การแข่งขันกับเวลาก็เริ่มต้นขึ้นทันทีเลยครับ เพื่อรักษาชีวิตของกล้ามเนื้อหัวใจให้ได้มากที่สุด ในสถานการณ์แบบนี้ ทุกนาทีมีค่ามากครับ เป้าหมายที่สำคัญที่สุดเพียงอย่างเดียวในตอนนี้ คือการเปิดหลอดเลือดที่อุดตัน แล้วก็ทำให้เลือดกลับไปเลี้ยงหัวใจให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ขั้นตอนการรักษาเริ่มต้นทันทีเลยนะครับ ด้วยการให้ยาแอสไพรินเพื่อป้องกันไม่ให้ลิ่มเลือดมันก่อตัวใหญ่ขึ้น ตามด้วยยาในกลุ่ม beta blocker เพื่อช่วยลดภาระการทำงานของหัวใจ จากนั้นก็เตรียมพร้อมสำหรับขั้นตอนต่อไปทันที คือการเปิดหลอดเลือด สำหรับการเปิดหลอดเลือดเนี่ย ก็จะมีทางเลือกหลักๆ อยู่ 2 ทางครับ ทางแรกคือการใช้ยาสลายลิ่มเลือด ฉีดเข้าทางหลอดเลือดดำเพื่อให้ยาเนี่ยไปสลายลิ่มเลือดที่อุดตันอยู่ ส่วนอีกวิธีหนึ่งคือการทำหัตถการที่เรียกว่า PCI หรือที่หลายคนรู้จักกันในชื่อการทำบอลลูนนั่นแหละครับ วิธีนี้คือการใช้สายสวนเข้าไปขยายหลอดเลือดโดยตรง ซึ่งมักจะเป็นวิธีที่นิยมใช้มากกว่าถ้าทำได้ทันท่วงทีครับ แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบแค่นี้นะครับ เพราะการต่อสู้ที่แท้จริงของผู้ป่วย มันคือการป้องกันไม่ให้เหตุการณ์น่ากลัวแบบนี้ เกิดขึ้นซ้ำอีกในอนาคต ใช่เลยครับ หลังจากผ่านพ้นช่วงวิกฤตไปแล้ว จุดสนใจจะเปลี่ยนไปที่การป้องกันในระยะยาว ซึ่งมันเปรียบเสมือนการเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ของผู้ป่วยเลยนะครับ ที่จะต้องปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตอย่างจริงจัง เช่นการเลิกบุหรี่ การออกกำลังกาย ควบคู่ไปกับการใช้ยาเพื่อควบคุมปัจจัยเสี่ยงต่างๆ อย่างสม่ำเสมอครับ กรณีศึกษานี้เตือนให้เราระลึกถึงความจริงข้อหนึ่งได้ดีเลยนะครับว่า ถึงแม้ว่าเราจะมีเทคโนโลยีทางการแพทย์ที่ก้าวหน้าไปมากแค่ไหนก็ตาม แต่หัวใจสำคัญของการวินิจฉัยโรค ก็ยังคงเป็นการรับฟังเรื่องราวของผู้ป่วยอย่างตั้งใจนั่นเองครับ ภาวะหัวใจวายก็เหมือนกับการแข่งขันกับเวลาดีๆ นี่เองครับ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเสียงปืนสัญญาณปล่อยตัวมันดังขึ้นแล้ว การทำความเข้าใจอาการต่างๆ เหล่านี้นะครับ มันจึงไม่ใช่เรื่องของแพทย์อย่างเดียวอีกต่อไป แต่มันคือความรู้ที่อาจจะช่วยชีวิตตัวเราเอง หรือคนที่เรารักได้ครับ